คุณยายสวัสดีครับคุณยายบุญช่วยนะครับค,บคุณยายบุญช่วยนี้อยู่ที่บ้านคอนสายตําบลสามัคคีอําเภอเรืองน้องทาจังหวัดยะโสธรน,นะครับตอนนี้อายุ6 2ปีทราบข่าวว่าป่วยเป็นเบาหวานมานาน1ิบกว่าปีมาเลยถึงขั้นฉีดอินซูลินด้วยเพื่อความชัดเจนในข้อมูลต่างๆที่คุณยายเจ็บป่วยมาก่อนอยากจะให้เล่าด้วยตนเองเลยเอาคุณยายลองเล่าให้ญาติพี่น้องของเราฟังดูครับ ตอนนี้ยังไม่ได้กินยาตัวนี้ไปหาหมอไปหาหมอนัดเดือนเดือนครึง่งบางทีก็ไม่ถึงเดือน,นก็ไป,ปน,นัดเบาหวานสีดชเช้าเย็นอิซุลินนะอินซุลินสีดเช้าสิบแปด 8, ยูนิตเย็นแปดโอ้สี 4, 4, ่สี่ยูนิตสีดทุกวันมานี้จัง ห้าหกปีแล้วฉีดมาเนี่ยอตอนนี้เมื่อก่อนนี้ไม่รู้จักยากินแต่ยาโรงพยาบาลกินจนไตจะพังเลยเนี่ยกินวันละแปดเม็ดเวลาละแปดเม็ดนะกินจนเขาสั่งใ้้พวอกไตแล้วอันนี้อาจารย์อุดอรเขาแนะนํำมาให้กินยา ให right hey, ้เคให้กินยาตัวนี้ก่อนเนี่ยเนี่ยตัวโมดินะตัวโมีิเนี่ยโมจ้าให้กินตัวนี้ก่อนก็กินตัวนี้หมดกินไปได้อาทิตย์หนึ่งนี่ละเนี่ยเนี่ยกินตัวนี้อย่างกินอาทิตย์นึงรู้สึกว่ามันดีขึ้นเยอะตอนี้หมอนัดแต่ก่อนน่ะหมอนัดสองเดือนครานี้ยังไม่ถึงสองเดือนยาอยากดู ยายไปหาหมอก่อนนัดยังไม่ถึงนัดเขาไปหาหมอก่อนเลยไปก่อนครับ,รบไปแล้วคราวนี้เขาเบาหวานลดเหลือ100 100ร้อยร้อยสามอืมแต่ก่อนเท่าไหร่แต่ก่อนจะเบาหวานยายก็สองร้อยกว่า<อ>แต่ไม่ถึง300สามร้อยสักทีหรอกแต่มันเป็นมานานแต่มันเรื้อรังมันไม่หยุด กินสีกินสีถึงนั้นแหะมาตั้งสิบกวปีแต่มากินตัวนี้แหละตอนแรกซื้อกองเดียวเลยกองเดียวกองเดียวครับก<อ>ินไปกล่องหนึ่งหมดกล่องมันด,ดีดีขึ้นเยอะเลยล่ะเนี่ยแต่หาหมอหมอว่าใตจะดีดีดขึ้นหน่อยความดันก็ลดคราวนี้มีเงินหน่อยก็ มากินตัวนี้คู่กันอาสิตอลมากินตัวนี้คู่กันเนี่ยกินสองตัวนี้เนี่ยมีแรงขึ้นเยอะเนี่ยตัวนี้ละเยอะเนี่ยตัวนี้ละดีแต่ก่อนเห็นว่าเลือดที่ฝ่ามือก็ซีดๆีใช่ไหมฝ่ามือแต่ก่อนชี้ตอนนี้ลองหันไปให้กล้องดูสิมีเลือดดูมีเลือดสีแดงแดงแดงถ้าเป็นแผลเป็นไรนะมันพุ่งจูดขึ้นมาแดงอย่างก็สีเลยเลือดนั่น แดงเยอะเลยดีขึ้นเยอะเนี่ยมึนอะไรก็ไม่มีแล้วเนี่ยตามเท้าตามอะไรไม่มีละมึนชาก็หายตรงคาบเหมือนกับผมอย่างวันนี่หน้าเหลืองอ๋ออาจารย์รดอนเห็นอยู่ทุกวันแตกหน้าเหลืองหน้าซีดหน้าซีดดูแล้วลักษาทางเหมือนคนเหนื่อยมากแต่ทุกวันนี้ไปฉับไปเชงอ้าวถ้าอย่างนั้นวันนี้ก็ดีใจกับคุณยายบุญช่วยป้องฟาซิตอย่างมากเลย ต้องขอขอบคุณอาจารย์อุดอรด้วยที่นําสิ่งดีๆนี้มาแนะนําให้ได้รู้จักเนาะเพื่อดูแลสุขภาพต่อไปวันนี้ขอบคุณมากครับ